มีเด็กคนหนึ่งเนี่ยกำลังจะเดินไปซื้อของที่ร้านค้าแถวบ้านครับอายุเพียงแค่เก้าขวบเท่านั้นนะครับปรากฏว่าไปเจอกับจระเข้คลานอยู่บนถนนครับ ก็ตกใจนะครับรีบไปบอกแม่ บอกแม่บอกไอ้เข้หลุดครับ แต่แม่ฟังผิดจากไอ้เข้หลุดแม่ได้ยินว่าไอ้เต้หลุดครับแล้วไอ้เต้เนี่ยคือสุนัขที่บ้าน แม่เลยตอบลูกกลับไปเอาไอ้เต้หลุด จับมันมัดแล้วก็เอากลับบ้านครับ คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่ระนองแล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยคือชาวบ้านภายในหมู่บ้านซอยระนองธานีที่อำเภอบางนอนจังหวัดระนองนี่เขายืนจับกลุ่มกันมองดูจระเข้ตัวนี้ความยาวกว่าสองเมตรนะครับ ที่ถูกผู้นำชุมชนแล้วก็อาสาสมัครมูลนิธิระนองสงเคราะห์ช่วยกันจับมัดขาทั้งขาหน้าขาหลังฉีดน้ำล้างตัว ซึ่งมีชาวบ้านบางคนก็กลัวจนปีนไปอยู่บนกำแพงก็มีกันนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เด็กชายณภัทรหรือน้องออกัสครับน้องออกัสเนี่ยอายุเก้าขวบไปเจอกับจระเข้ตัวนี้ครับเห็นว่ามันคลานอยู่บนถนนดินแดงแถวหมู่บ้านขณะที่กำลังจะเดินไปร้านขายของชำครับจะไปซื้อไข่ไก่มาให้แม่ช่วงเวลานี้ก็มืดแล้วนะครับสามทุ่มครับยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของเมื่อคืนที่ผ่านมา นางสิริพรหมื่นวัยเป็นคุณแม่ของน้องออกัสเล่าบอกว่าด้วยความตกใจครับลูกไปเจอจระเข้เนี่ยลูกก็ตกใจรีบวิ่งเข้าบ้านมาตะโกนบอกแม่ไอ้เข้หลุดแต่แม่กลับได้ยินบอกว่าไอ้เต้หลุดนะ ไอ้เต้ก็คือสุนัขที่เลี้ยงไว้หลุดครับจึงตะโกนบอกลูกกลับไปว่าออกไปมัด มัดไอ้เต้แล้วก็ให้อุ้มกลับเข้าบ้านครับ
ไปบอกว่าเข้หลุดหนูได้ยินว่าเต้หมาชื่อเต้ไง
อ๋อตอนแรกนึกว่าหมา
ก็เลย ใช่ก็เลยบอกว่าให้มัดหมาเลยมันบอกไม่ใช่จระเข้เป็นตัวนี่แม่ว่า
อ๋อจระเข้
ใช่ก็เลยวิ่งออกมาดู ก็กลายก็ยังตอนแรกที่เดินออกมายังคิดว่าตัวเล็ก
แล้ว ครับ
ไม่ใช่นี่ก็ตัวใหญ่
นี่ต้องฟังดีๆนะครับผิดเพี้ยนไปเดี๋ยวน้องออกัสไปจับจระเข้มัดเองอุ้มเข้าบ้านนี่เป็นเรื่องนะฮะล่าสุดผู้ใหญ่บ้านได้นำจระเข้ตัวนี้ไปส่งให้กับฟาร์มเลี้ยงในพื้นที่เพื่อให้ตรวจสอบว่าเป็นจระเข้ที่หลุดออกมาจากฟาร์มหรือเป็นจระเข้น้ำจืดตามธรรมชาติเนื่องจากว่าด้านหลังของหมู่บ้านเนี่ยอยู่ติดกับแนวป่าชายเลนครับ